อะไรให้ค่ะหนึ่งอันแทนหนึ่งอันสองอัน สามอัน มาเทียบระหว่าง ไซส์ S กับไซส์ M นี่คือ S กับ M S กับ M มีหลายไซส์ด้วย มาใส่ไซส์ M กับสีกัน ไปกัน ใส่ง่ายหรือใส่ยากมาดูสิ เดี๋ยวถิงจ้า มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ยายหน่อยจ้า ถิงจ้า ถิงจ้า ถิงจ้าของยายพรีเซนเตอร์ยายหน่อยดิ ถิงจ้า มาเร็ว เอ๊ะจะใส่เองได้ไหมหนอ เล็กไปหรือใหญ่ไป ใส่เองได้ไหม แปลกๆ ใส่ผิด ใส่ผิดชีวิตเปลี่ยน ใส่ผิดค่ะ ใส่ได้ไหม พอดีไหม พอดีไหม อันนี้ อันนี้ใส่แล้วคอ เช็คกัน อ่ะ อ่ะ ปลอดภัยฮะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหมคะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม น่าจริง ถ่ายเองก็ได้ ถ่ายเองก็ถ่ายได้ง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็พร้อมไปเที่ยวเลยค่ะ พร้อมไปเที่ยวเลยไหมคะ อ้าวถ่ายขาพี่เราทิ้งขาหนูนี่ ขาหนูนี่ค่ะ เอาขามานี่ ขาหนูนี่เองโอ้ยไปเลย อ๋อไหนเข้าตาน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย จิงก้าเป็นผู้ประสบภัย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย ตัวนี้ปรับได้ ตัวนี้ปรับได้ ลูกน้อยซอยไก่ถิงถิงจ๋าจ๋า ถิงจ๋าจ๋าของยาย พอดีเลยนะ ใช้ถิงถิงพอดีเลย ปั๊ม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  ไปทิ้งลงไป เดี๋ยวลองหิ้วดูดิ ผู้ประสบภัยแล้วนะ จริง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  ผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัยแล้วหนึ่งอันนี้เป็นสายรัดสายล็อกคอ เดียวด้วยเหรอ เออวะดีว่ะดิ เอา เดินได้ไหม เดินได้ไหม ออกไป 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 ตีตีดีตีตีดีตีตีดีตีดีดี พี่แม่อยากใส่เหรอ พี่แม่อยากใส่
ใครสนใจเป้น้องหมาแบบนี้ก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ เอามาลงไว้ให้แล้ว น้องมีหลายสีให้เลือกหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ เลือกได้เหมาะตามความต้องการของเราเลย คลิปนี้ก็จะยาวๆนิดนึงนะคะ เน้นเล่นกับน้องหมาไม่เน้นขาย แต่ถ้าใครซื้อก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ คลิปก็จะเรียวๆดิบๆ พยายามไม่ตัดต่อพากย์เสียงให้น้อยที่สุดเพื่อให้มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ตัวผู้บ้าง ใส่ขาใส่แขน ใส่ขาใส่แขน
สีม่วงก็จะเป็นไซส์ M นะคะ ขนาดก็จะใหญ่ไปสำหรับชิวาวาที่อายุยังไม่ถึง 1 ขวบ หรือว่าหนักไม่เกิน 3 กิโลนะคะ แต่ว่าที่เราซื้อไซส์ใหญ่มาเพราะว่าซื้อเผื่อจ้า เดี๋ยวเด็กๆก็โตแล้ว
เลยอย่ามุดเข้าไปปิงอย่า <laughs> อย่า อย่ามุดออกทางนั้นสิปิง นี่มันแขนนี่ <laughs> นี่มันแขนปิงออกมาแล้ว อะไรไซส์ M จะใหญ่ไปนะ ปิงออกมาออกหัวออกมาเร็ว นี่มันแขนเอาแขนนี่แขน มีช่องทางออกนี่ช่องทางออกอยู่นี่ มันมีช่องทางออกนะเพื่อนๆมีช่องทางออกแต่ว่าหาอยู่ไหนกัน ช่องทางออก นายกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว โอ้โอ้โอ้ยงอถือว่าไม่รู้ ปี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  บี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  บีบีบี บี แม่มา มาไหม มาเร็วมา แม่ใส่ให้มา อีแม่อยากใส่อีแม่อยากใส่มา ติ๊งติ๊งชอบอะลูกเอ้ยแม่อยากใส่อุ้ยแม่จะไหวไหมเนี่ย ตัวใหญ่มาก แม่จะใส่ไหวไหมเนี่ย พี่ดีต้องใส่สองคนนะพี่ดีดิ้นนะ เออ พอแล้ว มาจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ก็สั่งมาเลย
สีมีให้เลือกเยอะมากสีสวยๆทั้งนั้นที่เราเลือกแบบนี้ เพราะว่าข้างหน้าน้องเป็นตาข่ายระบายความร้อนได้ ไม่ร้อน